เข้าสู่ครัวย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงได้ ได้ได้ข้าวโพดหวานมาค่ะได้ข้าวโพดหวานได้ฟักทองมาย่าหนิงก็นำไปนึ่งนึ่ง นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วย่าหนิงก็จะมาปั่น เราจะมาปั่นใส่นมกันกันนะคะ เราจะมาทดลองน้ำปั่นฟักทองกับข้าวโพดกันนะคะ วันนี้เราจะเอาสองเมนู เราจะออกสีเหลืองนะคะ วันนี้อย่างละสองช้อน วันนี้เราจะมาออกโทนสีเหลืองกันนะคะ สองอย่าง ใส่นมไปแก้วหนึ่ง สำหรับผู้สูงวัยไม่ต้องเคี้ยวยากนะคะ จะไม่เอานานนะคะ เพราะว่า ของเขาเนื้ออ่อนอยู่แล้ว เนื้อเขายุ่ยอยู่แล้ว อันนี้คือ หอมนมเลยเนี่ยนะ ว้าวว้าว อีกรอบหนึ่งย่าหนิงจะใส่งาขาวงาดำนะคะ อันนี้รอบแรกก่อนนะคะ ย่าหนิงไม่ได้ปั่นละเอียดนะคะ มียัง เดี๋ยวได้เรายังได้เคี้ยว texture ของอ่า ของข้าวโพดอืม เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งย่าหนิงจะใส่งาขาวงาดำกลิ่นก็จะออกมาเป็นงาขาว เพราะว่าความหอมของงาก็จะโดดเด่นมากๆเลย Cheers ค่ะ Cheers.